โอเคเนาะได้ยังครับ
อือฮึ
เอาถ่ายยัง
ถ่ายยาก
โอเค ครับวันนี้เรามาดูวิธีการทำตัวดักทรายนะครับ ดักทรายเราจะใช้หลักการคือว่าทรายจะต้องหนักทรายจะหนักกว่าน้ำถ้ามากับน้ำทรายจะวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ทรายจะวิ่งอยู่ข้างล่าง เราเลยมาใส่สามทางดักทราย สามทางเนี่ยตัวนี้จะคว่ำลงเพื่อจะให้ทรายตกตะกอนมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ คนงานของผมเนี่ยต่อขึ้นเข้ามาแล้วมาใช้วาล์วตัวเดียวนะครับ ที่จริง ต่อลงมาแล้วก็ใส่วาล์วตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ถ่ายเห็นตรงนี้นะเห็นไหมถ่ายเห็นเนาะ
เห็น
ที่จริงถ่ายต่อลงมาปุ๊บเรามาใส่วาล์วตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็เปิดถึงเวลาเราเปิดน้ำก่อนจะเปิดน้ำเราก็เปิดทรายทิ้งทรายจะตกตะกอนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แต่อันนี้คนงานผมทำออกมาแล้วดักมาแล้วมาใช้วาล์วตัวเดียว เวลาเราทำดักนะครับอันนี้จะทำอยู่สองตอนตอนที่หนึ่ง นี่ตอนที่สองนะครับทำสองตอนเพื่อความชัวร์ในการดักทราย อันนี้จะดักทรายได้ดีมากนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องใช้กอง ถ้าเราใช้กองจะเสียกำลังของน้ำที่ขึ้นมาจากบ่อนะครับ submerse อัดขึ้นมาแล้วจะทำผ่านกองจะทำให้มีแรงต้านนะครับกำลังที่จะส่งน้ำไปสายน้ำหยดของเราก็ไม่ค่อยดี เราเลย คิดหาวิธีใหม่ก็คือ ทรายจะต้องวิ่งอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว ก็เลยใช้วิธีการคว่ำสามทางลงมาเพื่อดักทรายให้ร่วงลงมาตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ที่จริงไม่จำเป็นต้อง มาถึงขนาดนี้ก็ได้ อันนี้คนงานเหลือวาล์วตัวเดียวก็เลยทำแบบนี้นะครับก็เลยใส่วาล์วแค่ตัวเดียวก็เลยคว่ำที่จริงคว่ำลงมาแล้วก็ใส่วาล์วตรงนี้เปิดทิ้งเลยก็ได้ครับ แต่ว่าให้ช่วงสูงสูงกว่านี้ก็ดีนะครับจะดีมากกว่า แล้วเราทำไว้สองช่วงครับช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองก่อนจะส่งออกไปถึง สายน้ำหยด อันนี้จะดักได้ดีมากมาเอื้อมาถ่ายตรงนี้แล้วนี่ครับพอมาถึงทรายก็จะมาอยู่ในนี้นะครับแล้วเราจะเปิดตอนเปิดน้ำก็เปิดทิ้งก่อนนะครับ ไหนเอื้อมาดูนี่รอยเปิดทรายทิ้งนะครับ อันนี้จะเป็นทั้งทรายทั้งดินตะกอนนะครับจะมีดินตะกอนด้วยนู่นเต็มเลย เราก็เปิดทิ้ง ก็จะมีดินออกมานะครับนั่นๆดินออกมาเต็มเลยนะครับ เศษดินเศษตะกอนนะครับ ออกมาเยอะมาก ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ให้จุดประสงค์คือไม่ให้เสียกำลังน้ำนะครับ เพราะว่าสายกว่าจะไปถึงสาย น้ำหยดเรามันจะต้องใช้แรง เราจะเปิดสายได้เยอะเหมือนเดิมนะครับถ้าเราใส่กรองเราจะ กำลังของน้ำจะลดลงมาเยอะสายเราจะได้น้อยโอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจนะครับประมาณนี้ครับ